สวัสดีนักท่องเที่ยวทุกๆท่านนะคะ ก่อนอื่นดิฉันต้องขอแนะนำตัวอย่างเป็นทางการนะคะ ดิฉันชื่อนางสาวน้ำฝนขวัญตา มาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม โปรแกรมวิชาสาขาการท่องเที่ยวและการโรงแรมนะคะ ค่ะ วันนี้ดิฉันก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับประวัติองค์พระปฐมเจดีย์ให้นักท่องเที่ยวฟังนะคะ ไม่ทราบว่านักท่องเที่ยวเคยมาองค์พระปฐมเจดีย์เป็นครั้งแรกหรือเปล่าคะ อ๋อค่ะ ค่ะ องค์พระปฐมเจดีย์นะคะ เป็นเจดีย์องค์ใหญ่ ตั้งอยู่ในตำบลพระปฐมเจดีย์อำเภอเมืองนครปฐม จังหวัดนครปฐม อยู่ห่างจากกรุงเทพมหานครประมาณ หกสิบ กิโลเมตร นับว่าเป็นปูชนียสถานที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะคะ สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในสมัยสมเด็จพระเจ้าอโศกมหาราช ที่ทรงส่งสมณทูตหรือคณะสงฆ์มาเผยแผ่ศาสนายังดินแดนสุวรรณภูมิแห่งนี้นะคะ ค่ะ มีนักปราชญ์ทางโบราณคดีเห็นพ้องต้องกันว่าพระโสณเถระกับพระอุตรเถระเป็นสมณทูตหรือคณะสงฆ์ที่มาตั้งหลักฐานประกาศหลักธรรมคำสอนในนครปฐมเป็นครั้งแรกในพุทธศตวรรษที่สามและได้สร้างเจดีย์ทรงบาทคว่ำแบบเจดีย์สารจีในประเทศอินเดียเอาไว้ เมื่อถึงเมื่อพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ขณะผนวด พระองค์ได้เสด็จธุดงค์มานมัสการ เห็นเป็นยอดพระปรางสูง สี่สิบสอง วา เมื่อเมื่อพระองค์ทรงลาผนวด ก็ได้เสวยราชสมบัติในปีพศสองพันสามร้อยเก้าสิบหก แล้วได้โปรดให้สร้างเจดีย์ใหม่ ห่อหุ้มเจดีย์องค์เดิมเอาไว้ มีความสูง หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร กับ สี่สิบห้า เซนติเมตร ก็คือองค์ปัจจุบันนี้นะคะ เป็นทรงระฆังคว่ำ พร้อมพร้อมสร้างวิหารคดและระเบียงโดยรอบ แต่ยังไม่ทันแล้วเสร็จดี พระองค์ก็ได้เสด็จสวรรคตเสียก่อน ต่อมาในรัชกาลที่ห้า ก็ได้ปฏิสังขรณ์จัดสร้างหอระฆัง และประดับกระเบื้องจนสำเร็จนะคะ ค่ะ เมื่อถึงรัชกาลที่หก ก็ได้ปฏิสังขรณ์วิหารหลวง และเขียนองค์พระปฐมเจดีย์ และภาพต่างๆไว้ที่ฝาผนัง หรือมุขวิหารด้านทิศเหนือ สร้างใหม่เพื่อเป็นที่ประดิษฐานของพระบรม เพื่อเป็นที่ประดิษฐานของพระร่วงโรจนฤทธิ์นะคะ ก็คืออยู่ด้านหน้าทางด้านทิศเหนือนี้นะคะ ค่ะ ต่อมาในรัชกาลที่เจ็ด ก็ได้โปรดให้สร้างพระอุโบสถใหม่ องค์พระปฐมเจดีย์ เป็นที่ประดิษฐานของพระบรมสารีริกธาตุของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นที่เคารพสักการะบูชาของพุทธศาสนิกชนทั่วโลก ทางวัดจึงได้มีการจัดสร้างให้จึงได้มีการกำหนดให้มีงานนมัสการ องค์พระปฐมเจดีย์ในวันขึ้น สิบสอง ข้ามเดือน สิบสอง ถึงแรม ห้า ข้ามเดือน สิบสอง รวม เก้า วัน เก้า คืน เป็นประจำของทุกปี หรือชาวบ้านที่นี่เรียกกันว่างานองค์พระนะคะ ไม่ทราบว่านักท่องเที่ยวเคยมาเที่ยวงานองค์พระกันไหมคะ ค่ะ ต่อไปดิฉันก็จะพูดถึงตำนานในองค์พระปฐมเจดีย์นะคะ ตำนานนี้ก็คือตำนานพญากงกับพญาพาน นักท่องเที่ยวเคยได้ยินกันไหมคะ <laughs> ค่ะ พญากงนะคะ เป็นพระมหากษัตริย์ของเมืองนครชัยศรี มีพระมเหสีที่สวยงดงาม และได้ตั้งครรภ์ ต่อมาพระมเหสีได้ประสูติพระโอรสองค์หนึ่ง ที่ชื่อว่าพญาพาน เมื่อพญาพานประสูตินั้นก็ได้เกิดอุบัติเหตุก็คือ ศีรษะไปกระแทกกับขอบขอบพานทอง จึงทำให้เป็นรอยแผลเป็นที่หน้าผาก แล้วต่อมาพญากงก็ได้ให้โหรทำนาย โหรก็ได้ทำนายว่าพญาพานอ่ะเป็นผู้มีบุญบารมี แต่เมื่อเติบใหญ่ พระองค์พญาพานก็จะเป็นผู้ปิตุฆาต ปิตุฆาตก็คือฆ่าพ่อของตัวเองนะคะ ค่ะ เมื่อพญาพานได้ฟังโหรทำนายแล้ว ก็ได้วิตกกังวลมาก จึงได้ให้ทหารนำพญาพานหรือบุตรของตนเองไปฆ่าทิ้ง แต่ทหารได้เกิดสงสาร จึงได้นำพญาพานไปลอยทิ้งน้ำ ต่อมาเยหอมผู้เป็นชาวบ้านริมแม่น้ำก็ได้พบกับพญาพานและได้นำพญาพานไปเลี้ยงเป็นบุตรบุญธรรม เมื่อพญาพานเติบใหญ่ เยหอมก็ได้นำพญาพานไปฝากรับราชการกับพญาราชบุรี พญาพานเป็นเป็นผู้ที่มีสติปัญญาที่ดี จึงเป็นที่โปรดปรานของพญาราชบุรี พญาราชบุรีได้รับพญาพานเป็นบุตรบุญธรรม และในขณะนั้นเมืองราชบุรีก็ได้เป็นเมืองขึ้นของเมืองนครชัยศรี พญาพานจึงได้ชักชวนให้พญาราชบุรีนำทัพไปปราบเมืองนครชัยศรี แล้วพญาพานก็ได้ทำยุทธหัตถีกับพญากง การทำยุทธหัตถีก็คือการรบด้วยการบนหลังช้างนะคะ ค่ะ พญาพานได้ฆ่าพญากงหรือบิดาของตนเองด้วยการฟันคอด้วยของง้าว ต่อมาพญากงก็ได้สิ้นพระชนม์บนหลังช้าง เมื่อพญากงได้สิ้นพระชนม์แล้ว พญาพานก็ได้ขึ้นครองเมืองนครชัยศรีแทนแทนพญากง และพญาพานก็หวังที่จะเอาพระมเหสีของพญากงหรือแม่ของตนเองมาทำเป็นเมีย เทวดาได้เห็นจึงได้แปลงกายมาเป็นแมวแม่ลูกอ่อนขวางอยู่หน้าประตู เพื่อไม่ให้พญาพานเข้าไปหาพระมเหสี แต่พญาพานได้ฆ่าแมวแม่ลูกอ่อนไป แมวแม่ลูกอ่อนจึงพูดว่า นับประสาอะไรกับเราที่เป็นแค่สัตว์เดรัจฉาน แม้กระทั่งแม่ของเขายังจะเอามาทำเป็นเมียได้เลย พญาพานได้ยินจึงได้เอะใจ จึงอธิษฐานว่าถ้าพระมเหสีเป็นมารดาของตนจริง ขอให้มีน้ำนมไหลออกมาจากพระถันหรือหน้าอกของพระมเหสี เมื่อพญาพานอธิษฐานเสร็จก็ได้มีน้ำนมไหลออกมาจากหน้าอกของพระมเหสี พญาพานจึงได้เข้าไปกราบและพูดคุยกับพระมเหสี พระมเหสีได้เล่าเรื่องทั้งหมดให้พญาพานฟัง พญาพานได้โกรธแค้นเคืองยายหอมมากที่ไม่ยอมบอกความจริง จึงได้ไปฆ่ายายหอม แล้วต่อมาพญาพานก็ได้สำนึกผิดที่ฆ่าพระราชบิดาของตนเองก็คือพญากง และฆ่ายายหอมผู้มีพระคุณของตนเอง จึงได้สร้างองค์พระปฐมเจดีย์ขึ้น เพื่อล้างบาปและทดแทนพระคุณให้กับพญากง หรือพระราชบิดาของตนเอง และสร้างพระประโทนที่วัดพระประโทนให้กับยายหอม เพื่อทดแทนพระคุณให้กับยายหอมผู้ที่เป็นผู้มีพระคุณของตนเองนะคะ ค่ะ และนี่ก็เป็นเรื่องเล่าในตำนานเกี่ยวเกี่ยวกับกับพญากงพญาพานนะคะ ค่ะ และทางทางด้านขวามือของดิฉันนี้นะคะ ก็คือพระศิลาขาว พระศิลาขาวนี้เป็นพระพุทธรูปสมัยทวารวดี มีอายุมากกว่าพันปี ประดิษฐานอยู่ตรงลานชั้นรถทางด้านทางด้านทิศใต้ขององค์พระปฐมเจดีย์ก็คือทิศนี้นะคะ ค่ะ ชาวบ้านนิยมเรียกกันว่าพระขาวหรือหลวงพ่อขาว ซึ่งจะมีพุทธพุทธลักษณะคล้ายและขนาดคล้ายกับหลวงพ่อประธานพร และพระประธานในพระอุโบสถนะคะ ก็คือจะมีลักษณะนั่งห้อยพระบาท นั่งห้อยพระบาททั้งสองลงบนฐานกลีบบัว ที่เรียกว่าภัทรอาสน์หรือภัทราสนะ มือซ้ายจะหงาย จะหงายอยู่เหนือพระเพลาซ้ายนะคะ มือขวาก็จะยกอยู่ในระดับพระอุระ หันฝ่าพระหัตถ์ออก พระอังคุฐกับพระดัชนีงอโค้งจรดกัน ส่วนอีกสามนิ้วก็จะกางออกนะคะ พระศิลาขาวนี้มีชื่อเต็มๆว่า พระพุทธนรเชษฐ์เสวตอัสมะไมมุนีศรีทวาราวดีปูชนียบพิตร จริงๆแล้วพระศิลาขาวนี้มีด้วยกันสี่องค์ อยู่สององค์อยู่ที่องค์พระปฐมเจดีย์แห่งนี้นะคะ ก็คืออยู่ตรงลานชั้นรถทางด้านทิศใต้ ก็คือองค์นี้นะคะ แล้วก็อยู่ในพระอุโบสถหนึ่งองค์ ก็คือหลวงพ่อประธานพรนะคะ ค่ะ และส่วนอีกองค์ก็อยู่ที่พิพิธภัณฑ์เจ้าสามพระยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะหนึ่งองค์ แล้วก็อยู่ที่ พิพิธภัณฑ์พระนครจังหวัดกรุงเทพมหานครหนึ่งองค์นะคะ รวมเป็นสี่องค์ค่ะ ไม่ทราบว่านักท่องเที่ยวคนไหนมีใครสงสัยถามอะไรไหมคะ ค่ะ นั้นก็ขอบคุณนะคะ